การบันทึก ใบเสนอราคาเพื่อส่งให้กับประกัน เมื่อเข้ามาในโปรแกรมนะครับ ให้กดที่สร้าง ระบุวันที่ใบเสนอราคา โปรแกรมจะ default เป็นวันที่ปัจจุบันให้ เลือกประกัน ระบุเลขที่ใบแจ้งเหตุ ในรายการ จะเห็นว่าในทะเบียนแม่ หรือว่าทะเบียนลูกนะครับ ที่เป็นสีเขียวนั่นแสดงว่าถูกนำ ไปทำใบเสนอรายการแล้วจะไม่สามารถนำไปทำซ้ำได้นะครับ จะลองคลิกดูนะครับ โปรแกรมจะขึ้นว่า เอาไปทำใบเสนอราคาเลขที่ นี้แล้วนะครับ ดังนั้นผมจะทดสอบนะครับ กดที่ทะเบียนแม่หรือทะเบียนลูกที่เราจะทำ โปรแกรมจะดึงเลขที่เคลม รายละเอียดของทะเบียนรถมานะครับ ใส่รายการ กระบะ ท้าย ขวา ค่า ไฟ ท้ายขวา ตัวนี้กรณีมีค่าแรงเราก็ระบุค่าแรง ค่า มีค่าแรงการติดตั้ง มีค่าแรงช่าง ค่าแรงการติดตั้ง ผมระบุไปห้าร้อยค่าแรงช่าง อาจจะเป็น สามร้อย หน่วยเป็น วัน บันทึกไป อันนี้เป็น เปลี่ยนกระบะเอ่อ ทำสีแล้วกันเปลี่ยนทำสี ทำ สี กระบะ ท้าย ค่าทำสี สามพัน ห้าร้อย สี่พันห้าร้อย อันนี้หน่วยเป็นชิ้น หน่วยเป็นชิ้น ค่าแรงเป็นวันนะครับ จำนวน หนึ่ง สองชิ้น ค่าแรงการติดตั้งก็หน่วยเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นห้าวัน เสร็จแล้ว ถ้าเรากดบันทึก โปรแกรมจะแจ้งว่าให้เราระบุอะไรเพิ่มเติมนะครับ โดยอันนี้จะเป็นระบุวันที่หมดอายุนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วันเลย เงื่อนไข การชำระเงิน เพื่อที่จะให้เราสามารถกลับมา tracking ได้ว่า ลูกค้ารายนี้หรือประกันรายนี้เราจะเก็บเงินเป็นอะไรนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ กรณีเราต้องพิมพ์ส่งประกัน กดที่พิมพ์ ตอบโอเค อันนี้ผมจะปริ้นไปที่ พี ดี เอฟ เป็น เอ หนึ่ง แล้วกันนะครับ ก็จะได้ใบเสนอราคามาตามนี้นะครับ ทีนี้เรื่องของข้อมูล ชื่ออู่นะครับ แล้วก็ ที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ให้ไปกำหนดที่ ระบบนะครับ ตรงข้อมูลหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อเพื่อออกใบเสนอราคา แล้วก็ที่อยู่ บรรทัด หนึ่ง สอง สาม เราจะมีให้ สาม บรรทัดนะครับ กรณีเราต้องการกลับมาแก้ไขนะครับ เรากดค้นหา ตัวนี้จะเรียงตาม วันที่ใบเสนอราคาล่าสุดนะครับ กรณีเราต้องการแก้ไข เรากดที่รายการที่ต้องการแก้ไข แล้วก็กด แก้ไขนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ จบเรื่องของการบันทึก กรณีเรา ต้องการที่จะดูเป็นเดือนนะครับ เราสามารถกดที่ตัวปฏิทินได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราจะกำหนดเป็นช่วง เราสามารถที่จะ ระบุวันที่เองได้ อย่างเช่นเป็นวันที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็กด Enter ค้นหานะครับ ก็จะ ค้นหาแบบ เป็นช่วงก็ได้ แบบเป็นเป็นเดือนก็ได้นะครับ กรณีเป็นปีย้อนหลังเราสามารถคลิก ตรงลูกศร ได้นะครับ อันนี้ย้อนหลัง หรือว่า ปีปัจจุบัน จบเรื่องของการทำใบเสนอราคาเพื่อส่งประกัน